สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมถุน วันนี้นะคะ ช่องโหราโมเตลูนะคะ จะมาทำนายลัคนาราศีเมถุนนะคะ โทษทุกข์ทายเสาร์นะคะ ซึ่งเราจะลงรายละเอียดของดาวเสาร์ที่ลึกขึ้นนะคะ ที่กระทบกับดาวเดิมในพื้นดวงนะคะ ซึ่งเราจะมีดาวที่มันให้ผลกับชาวราศีเมถุนในเรื่องความทุกข์นะคะ แล้วก็ในเรื่องที่มีความมันจะมีแบ่งเป็นดาว ฝั่งที่เป็นศัตรูกันและฝั่งดาวที่ให้ผลดีกับดาวเสาร์นะคะ ซึ่งเราจะใช้ทักษะในการ พยากรณ์ด้วยนะคะ ซึ่งทีนี้ดาวเสาร์อยู่เรือนไหนทุกข์และดีเรื่องอะไร ซึ่งดาวเสาร์เนี่ย ถ้าเราต้องดูภพเจ้าเรือนด้วยว่าดาวเสาร์อยู่เรือนไหนและภพเจ้าเรือนไปอยู่ที่ใดนะคะ แล้วก็มีผลกระทบต่อเรือนอะไรบ้าง ที่ทำให้ดาวเสาร์เนี่ย สำแดงฤทธิ์นะคะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ของลัคนาราศีเมถุนนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ตรงภพมรณะคือภพนี้นะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างถิ่นต่างประเทศ แต่ว่าเขาจะเดินทางแบบว่าไปไม่กี่วันค้างคืนไม่กี่วันแล้วก็กลับมานะคะสำหรับเจ้าชะตานะคะ หรือเกี่ยวกับปัญหา เจ็บป่วยเกี่ยวกับพวกโรคกระดูกนะคะ พวกฟันพวกขาอย่างเงี้ย เจ็บเมื่อยตามร่างกายนะคะสำหรับของเจ้าชะตาเอง แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยของ ญาติผู้หญิงหรือว่าการสูญเสีย ของ ญาติผู้หญิงของ อาจจะเป็นคนสูงอายุที่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งดาวเสาร์มันจะ เป็นฝั่งผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเป็นดาวพฤหัสก็จะเป็นผู้ชายนะคะ หรือญาติผู้ชาย หรือผู้ใหญ่ผู้ชาย แต่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ ที่อาจ จะมีการสูญเสียไป บุคคลที่รักนะคะ ทีนี้ วันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะ ถึงวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะคะ ดาวเสาร์เขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่เรือนสุภานะคะหญิงจะใช้ทักษะในการพยากรณ์ด้วย ซึ่ง เขาเรียกว่าทักษะจรนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ต้องไปดูทักษะของตัวเองว่าปีนี้ทักษะของเราอะอะไรเป็นกาลากินี ดาวเสาร์เป็นกาลากินีหรือเปล่า ซึ่งจะดูตัวสีแดงข้างล่างนะคะ ดาวเสาร์เป็นกาลากินีไหม ดาวเสาร์เป็นสีไหม หรือดาวพฤหัสเป็นกาลากินี ซึ่งทักษะเนี่ยเราสามารถดูในช่อง My โหราได้นะคะ เป็นเว็บไซต์นะคะ หญิงสอนดูวิธี ดูทักษะง่ายๆนะคะ มันจะมีคลิปอยู่ว่าดูยังไงนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงที่ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ลึกๆนะคะ ถ้าคนที่เรียนโหราศาสตร์เขาจะมีวิธีนับทักษะของแต่ละปี แต่อันนี้คือสำหรับคนที่เข้ามาดู โหราศาสตร์ไทยในช่องของหญิง ซึ่งให้ดูกับเว็บไซต์หรือว่าอัตโนมัติที่เราจะดูง่ายกว่าอย่างอื่นนะคะ ซึ่งถ้าเราดูทักษะแล้วอะทักษะเนี่ยของแต่ละปีเนี่ยถ้าเสาร์เป็นกาลีจรเนี่ย มัน คำทำนายเนี่ยมันก็จะร้ายนิดนึงนะคะ มันก็มีความทุกข์ใจเลยล่ะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นสี่จรเนี่ยเขาก็อาจจะมันเสาร์มันเป็นดาวโทษทุกข์อยู่แล้วยังไงมันต้องมีความทุกข์ใจอยู่แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะแบบดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆแต่ก็อาจจะมีอะไรขลุกขลักจุกจิก จุกจิกใจไปเรื่อยๆซึ่งมันยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า จุดพีคของชีวิตอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นกาลีจรเนี่ยมันก็จะมี จุดพีคของชีวิตเดี๋ยวเรามาดูดาวเสาร์ที่เข้าสุภะกันดีกว่าค่ะซึ่งดาวเสาร์เข้าสุภะเนี่ย สุภะเนี่ยเขาเรือนสุภะของลัคนาราศีเมถุนเนี่ยสุภะเนี่ยมันหมายถึง ความรู้สึกของจิตใจก็ได้นะคะการเดินทางต่างประเทศนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ฝั่งชายนะคะการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยค่ะ การเดินทางการเรียนต่อนะคะการศึกษาต่อนะคะทีนี้เมื่อดาวเสาร์มันมาอยู่สุภะเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรรองรับอยู่เลยเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยเขาอาจจะ เดินทางต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะแต่มันหรือ แต่ว่าเข้าสุภะเนี่ยเขาอาจจะต้องไปอยู่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะอยู่ต่างประเทศนานหน่อย 2-3 ปีเลยสำหรับอายุของดาวเสาร์เลย ถึงซึ่งอย่างน้อยแล้วอ่ะมันต้องมากกว่า1ปีที่จะต้องไปอยู่ต่างประเทศหรือไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะไปเรียนต่อหรือว่าอีกอย่างหนึ่งอาจจะไปทำงานก็ได้หรือว่ามีการเดินทางต่างประเทศบ่อยๆก็ได้ หรือมันมาจากมรณะซึ่งในบางรายเนี่ยอาจจะได้รับทรัพย์สินมรดกเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้ามันเป็นสีจรเนี่ยก็อาจจะมีการ ได้รับทรัพย์สินมรดกได้เงินประกัน หรือดาวเสาร์เนี่ยอาจจะเขาเป็นมรณะและเข้าสุภะการเจ็บป่วยอยู่ทุกๆอย่างเนี่ยอาจจะบรรเทาลงนะคะแต่ดาวเสาร์เนี่ยก็ต้องเป็นทักษะจรที่ดีนะคะไม่ใช่ทักษะจรที่เป็นกาลีนะคะแต่ถ้าเป็นทักษะจรที่เป็นกาลีนะคะซึ่งกว่าคุณจะได้มรดกหรือว่าการเดินทางอาจจะมีปัญหามีการขลุกขลักมีอะไร ที่มันมีปัญหาขึ้นมาก่อนต้องแก้ปัญหาตรงนั้นถึงจะได้มานะคะทีนี้เรามาดูดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ที่เป็นดาวเดิมรองรับอยู่นะคะอันนี้นะคะ อยู่ในเรือนสุภะและก็เรือนสหชานะคะซึ่งถ้ามีดาวศุกร์เนี่ย รองรับอยู่แล้วเนี่ย เอาที่ดาวเสาร์ไม่เป็นกาลีจรก่อนเป็นทักษะธรรมดามาทับดาวศุกร์เนี่ยเขาจะมีความทุกข์ใจนะคะดาวศุกร์เราก็ต้องรู้ว่ามาจากเรือนอะไรนะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าเรือนบุตตะนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะซึ่งอันนี้เขาอาจจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่เชื่อฟังคำสั่งเขาหรือลูกหลานบริวารนะคะเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วอยู่ไกลจากเจ้าชะตาทำให้เจ้าชะตาทุกข์ใจและเป็นห่วงตรงนี้ ส่วน ดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งนะคะ ที่มาอยู่เรือนสหชาเนี่ย คืออันเนี้ย มันอาจจะมีการทุกข์ใจเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางการมีอุปสรรคในการเดินทางเหนื่อยกับการเดินทาง หรือเหนื่อยกับการติดต่อสื่อสารที่มันไม่ลงตัวสักทีหนึ่ง หรือเพื่อน พี่น้องนำความเดือดร้อนมาให้เจ้าชะตานะคะ ซึ่งเมื่อกี้บอกว่าดาวเสาร์เป็นทักษะ ธรรมดาไม่ได้เป็นทักษะ ที่เป็นกาลากินีจร คือมันก็จะมีความทุกข์เรื่อยๆนะคะ มันยังไม่ถึงจุดพีคแต่เมื่อวันใดหรือปีใด เสาร์มันอยู่ตั้ง2 ปีครึ่งเนาะ มันต้องมีปีหนึ่งอะที่เป็นกาลีจรนะเนาะ มันวันนั้นก็จะเป็นจุดพีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดพีคคือมีปัญหากับเพื่อนรุนแรงอาจจะต้องมีการแตกแยกอย่างเงี้ยค่ะ หรือคิดถึง ลูกหลานหรือว่ามีการ เดินทางไปหาลูกหลานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ต้องมีอะไรที่แบบว่าทำให้ความทุกข์ใจเราอย่างเงี้ยจบลง ซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลา คือดาวเสาร์อ่ะเป็นดาวที่ใช้ระยะเวลาให้ผลระยะเวลานาน มันถึงจะถึงจุดพีคตรงนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันนิดหนึ่งนะคะ คือดาวศุกร์เนี่ยที่มีดาวศุกร์พื้นดวงเดิมอยู่เนี่ยอยู่ในเรือนสุภาหรือว่าสหชะเนี่ย มันก็ดาวศุกร์อ่ะเขาหมายถึงเรื่องความรักและเรื่องเงินด้วย ซึ่งเขาอาจจะมีความทุกข์ใจเรื่องเงินด้วยนะคะ แต่อาจจะเรื่องเงินที่อาจจะต้องจุนเจือบุตรหลานอย่างเงี้ยค่ะ จ่ายเงินให้บุตรหลานในกรณีที่บุตรหลานไปเรียนต่อ หรือเรื่องความรักนะคะ ซึ่งความรักเนี่ยที่จริงเจ้าเรือนความรักหรือปัตตนิของลัคนาราศี เมถุนเนี่ยก็คือพฤหัส ซึ่งเดี๋ยวพฤหัสวันที่ 19 เมษายนเขาจะย้ายเข้าลาภานะคะ ซึ่งถ้าดาวเสาร์ไม่เป็นกาลีจรนะคะ หรือ คือความรักเขาก็ยังดีอยู่ แต่ก็อาจจะมีปากเสียงหรือว่ามี ไม่ลงรอยกันนะคะ แต่เมื่อปีใดที่ พฤหัสเขาลงวินาศเนี่ยนะคะ พฤหัสลงวินาศ เสาร์เป็นกาลี แล้วก็มีศุกร์อยู่ตรงนี้ หรือเดี๋ยวจะมีจันทร์ด้วย ค่ะ อันนี้ให้ระวังการเลิกราหย่าร้างนะคะ แต่ว่ามันอีกนานค่ะ ดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์เป็นดาวเดิมที่อยู่รองรับดาวเสาร์อยู่ในเรือนสุภะและก็สาชาของลัคนาเมถุนนะคะ ดาวจันทร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระของลัคนาเมถุนนะคะ เมื่อดาวเสาร์มาทับดาวจันทร์เนี่ยนะคะ คือผลของเขาก็คือขอโทษที ก็คืออาจจะมีความทุกข์เรื่องการเงินนะคะ ถ้ายิ่งเสาร์เป็นกาลีอยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความทุกข์เรื่อง การ หนี้สินยืมหนี้เรื่องหนี้สิน หรือ มีการหยิบยืมมันมีการกู้ยืมเรื่องการเงินเข้ามานะคะ หรือมีแล้วถ้ามีดาวศุกร์รองรับอยู่ที่สหชะเนี่ย อาจจะมีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนหรือเพื่อนเก่าเนี่ยมีการหยิบยืมเรื่องเงินกับเจ้าชะตานะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้ามีการหยิบยืมเรื่องเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนถ้าเป็นกาลีจรอาจจะไม่ได้คืนเพราะว่ามาจากมรณะด้วยเงินยืมแล้วหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทีนี้ก็มีเรื่อง ก็จะมีเจ้าชะตาก็จะทุกข์ใจด้วยนะคะอันเนี้ยเพราะว่าเสากับจันทร์เนี่ยมันก็ไม่ถูกกันซึ่ง อาจจะมีปัญหาเรื่องการเบื่อหน่ายด้วยเบื่อหน่าย คู่ครอง หรือว่าเป็นคุณรักนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่แบบให้คู่ครอง ให้คุณรักอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหากันตรงนี้ด้วยซึ่งก็ต้องให้ระวังนะคะถ้าเป็นเสาเป็นกาลีจรมาคือมันจะมีปัญหาแบบเหมือนสะสมอะสะสมจนถ้าสมมติวันไหนเรา ในช่วงปีนั้นแล้วว่าเสาเป็นกาลีจรอย่างเงี้ยคุณก็เป็นจุดพีคทันทีเลยซึ่งอันเนี้ยก็อยากถ้าคุณรู้ดวงตัวเองคุณก็ต้องระวังแล้ว เขาเรียกอะไรพยุงกันไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าช่วงนั้นก็อาจจะห่างๆกันไปก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดาวอังคารกันนะคะที่เป็นดาวพื้นเดิม เป็นดาวดวงเดิมที่อยู่ในพื้นดวง รองรับดาวเสาร์อยู่ทั้งสุภะและก็สหชะนะคะถ้าอยู่ในสุภะเนี่ย ก็ เขาจะมาจากเรือนอรินะคะกับลาภะอรินี่หมายถึงคู่แข่งคู่ศัตรู สัญญานะคะหรือว่าเป็น พวกกู้ยืมก็ได้ค่ะส่วนลาภะเนี่ยก็คือผลประโยชน์ต่างๆพวกงานเสริมรางวัลแต่ว่า ดาวเสาร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่เสาร์มาจากมรณะและเข้าสุภะ ทีนี้ ถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยเขาอาจจะหายไปนะคะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะหายไป มีการรักษามีการบรรเทา ได้อย่างเงี้ยมีบรรเทาหายไปได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทีนี้ปัญหาพวกความขัดแย้งต่างๆกับคู่กรณีหรือกับเพื่อนฝูง หรือกับเพื่อนร่วมงานหรือมีคนคอยอิจฉาในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะคะก็คือมันจะบรรเทาลงนะคะหรือทำอะไรเจ้าชะตาไม่ได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะหรือว่าการเดินทางที่ไกลนะคะอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะส่วนผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นทั้ง ทั้งเรื่องงานเสริมหรือว่างานพิเศษหรือว่าต่างๆเนี่ยค่ะแต่ว่าจะต้องเหนื่อยและต้องหนักต้องมีอุปสรรคก่อนถึงจะได้นะคะถ้ามีดาวอังคารอยู่รองรับอยู่ทั้งสุภะและก็สหชานะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวด้านดีกันบ้างนะคะดาวอาทิตย์ค่ะถ้ารองรับอยู่ในเรือนสุภะนะคะ พื้นดวงเดิมนะคะแล้วก็สหชะนะคะเขาเป็นเจ้าเรือนสหชะอยู่แล้วด้วยค่ะเพื่อนฝูงเจ้าชะตาญาติพี่น้องเจ้าชะตานะคะการเดินทางติดต่อจะราบรื่นนะคะ ช่วยส่งเสริมเจ้าชะตาในอย่างดีนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเสาร์เป็นกาลีเนี่ยอาจจะมีการขรุขระมีอุปสรรคก่อนนะคะถึงจะ มีปัญหากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกาลีนะคะแต่ว่าไม่ถึงกับถึงขั้นจุดพีคนะคะที่จะต้องแตกแยกกันไปเพราะว่าอาทิตย์กับ เป็นอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยเขาเป็น คู่ธาตุไฟทีนี้เดี๋ยวอาทิตย์ถ้ามีดาวอาทิตย์รองรับเนี่ยเขาจะมีการโยกกับดาวพฤหัสด้วยซึ่ง ผู้ใหญ่ฝั่งผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่า ผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ฝั่งผู้ชายผู้ใหญ่ผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีการอุปถัมภ์ค้ำจูนเจ้าชะตานะคะให้ประสบความสำเร็จตรงนี้หน้าที่การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการได้รับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะถ้ามีดาวอาทิตย์อยู่นะคะเพื่อนฝูงก็ช่วยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหรือเพื่อนแต่จะเป็นเพื่อนฝูงที่มีอายุมากแล้วหรือเพื่อนฝูงที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับเจ้าชะตา มาดูดาวราหูกันค่ะดาวราหูเนี่ยเขาอยู่ในเรือนสุภะนะคะแล้วก็เป็นดาวเดิมนะคะแล้วก็สหชะนะคะถ้า มีดาวราหูอยู่นะคะซึ่งดาวราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะอยู่แล้วและก็เป็นมีมาตรฐานเป็นเกษตรบดีเสาร์ก็มีมาตรฐานเป็นเกษตรบดีเหมือนกันเพราะว่าเสาร์เป็นสามารถเป็นเจ้าเรือนได้สองเรือนนะคะคือมรณะและก็สุภะ ซึ่ง ถ้ามีดาวราหูรองรับอยู่เนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อะนะคะ ความสุขความเจริญจะนำมาสู่เจ้าชะตานะคะ ลาภผลต่างๆการจะนำมาสู่เจ้าชะตาผลสำเร็จทางหน้าที่การงานก็จะนำมาสู่เจ้าชะตาการติดต่อสื่อสารนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่เป็นก้อนใหญ่นะคะแล้วก็เพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้การสนับสนุนเจ้าชะตา หรือเจ้าชะตามีการเดินทางต่างประเทศบ่อยๆนะคะหรือมีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือมีการเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ว่าเจ้าชะตาได้รับผลสำเร็จกลับมานะคะเพราะว่าราหูและก็ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรเขาจะช่วยส่งเสริมกันให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องเงิน เรื่องการศึกษาสิ่งที่เจ้าชะตาปรารถนา ก็จะได้ผลสำเร็จตรงนั้นนะคะ มาดูดาวพุธกันค่ะ ดาวพุธเนี่ย ถ้ามีดาวพุธเดิมอยู่นะคะรองรับอยู่ในเรือนสุภาและก็สาชะ ดาวพุธเขาเป็นเจ้าเรือนตนุกับ เนี่ยนะคะ เจ้าเรือนตนุกับเจ้าเรือนพันโทนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเจ้าตัวชะตาเองแล้วก็ครอบครัวบ้านที่ดินรถนะคะ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาว ที่สนับสนุนกับดาวพุธนะคะ ซึ่งเวลาการเจรจาการติดต่อประสานงานเนี่ยจะให้ผลสำเร็จกับเจ้าชะตานะคะ แล้วก็การซื้อขายเรื่องบ้านที่ดินรถนะคะ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยการเจรจาที่เด็ดขาดจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ให้เจ้าชะตา เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน และการเจรจาต่างๆ การติดต่อสื่อสารต่างๆ แต่ถ้าดาวเสาร์เป็นกาลี หรือว่าดาวพุธเป็นกาลีอย่างเงี้ย ก็ให้ระวัง เรื่องการ เจรจาที่ผิดพลาด แต่ยังไงเจ้าชะตา ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้และประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเจ้าชะตามีญาติมีพี่น้องเนี่ยจะช่วยส่งเสริมเจ้าชะตาในการติดต่อสื่อสารประสานงานหรือช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็ เพื่อนฝูงเนี้ยก็จะมีการช่วยเหลือเจ้าชะตาด้วย ถ้ามีดาวพุธอยู่ ดาวพุธตรงเนี้ยเขาเป็นดาวยงยศด้วย ยังไงเจ้าชะตาต้องมีชื่อเสียงในสังคมในช่วง 2-3 ปีนี้นะคะ แล้วก็เป็น ครอบครัวจะเป็นแบ็คให้เจ้าชะตานะคะ บ้านรถที่ดินเนี่ยอยากถ้าเจ้าชะตาอยากได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ สูงมากค่ะ ขอบคุณลัคนาราศีเมถุนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องโหราโมเตลูนะคะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ ชอบควรช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโหราโมเตลูด้วยนะคะ ได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ